เอ้ย มาร์ค วันนี้เราจะกินอะไรดี อืมไม่มีอะไรจะแดกเลยสักอย่าง กูก็เลยต้องไปเอาขยะมาจากถังขยะ ไอ้กูได้ปูกับอะไรก็ไม่รู้ เอามาใส่จาน ต้องทุบแม่งเลย แล้วกูจะกินแดกมันสวยๆดู เงียบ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  เฮ้ย กินตามผมก็ได้นะ เอาเคี้ยวมา ทุบทุบทุบ มีอะไรวะ นี่เอาขนมปังมา สาม สอง หนึ่ง ปิ้งเด้งแหละ นี่ เอาขนมปัง อย่างนี้มันไม่อร่อย มันต้องทำกันอย่างนี้ อืม เพื่อนอยากเอาเลย นี่ มันหน้ามันไส้มาก ปล่อยแม่งเลย นี่ต้องทำไอ้เหี้ยนี่แหละ นี่คือมายองเนสของช่องผม เต็มเต็มเลยน้อง แซ่บลี อร่อยชิบหายเลย บ้านมีไก่จะแดก มึงอ่ะขโมยมาร์กไปใช่ไหม แฮ่ๆกูขโมยไก่ไปต่างหาก มึงขโมยไก่กูเลย มึงอะต้องเจอไอ้เฮียนี่ เราต้องตัดสินกันด้วยวิธีนี้ สาม สอง หนึ่ง เป่ายิง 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 เฮ้ยมันไม่ฉุบวะ เป่ายิง ชุบ ไอ้เหี้ยทำไมกูแพ้วะไอ้สัสเอ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ เฮ้ย แฮ่แฮ่แฮ่มึงโง่ไอ้ควาย แกะนมแป๊บ ต้องเทกิน นมมีวิตามินต่อร่างกายแดกเถอะ เอาปูขึ้นมาแดก ดูดปูอร่อย ยิ่งกว่าดูดแหนมอีก ว้า อร่อย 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 อร่อยมากๆ อร่อยมากๆ อืม เอาจุ่มนมสักหน่อยก็จะดีนะน้อง อืม อร่อยอย่างขี้เว้ย อืม แทะแป๊บ อืม อืม อร่อย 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 ต้องแดกไปนี่แหละ กินแล้วก็ขี้เนี่ย ผมบอกได้คำเดียวว่ารสชาติมันขี้มากเลยนะ ขอจบกันเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ